ครับ ชื่อกวินวัฒน์รัชตะธรรมนิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อริว เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ภาคพิเศษ อยู่ปีสองครับ ก็เวลาว่างๆชอบเล่นเกมครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นคนเงียบๆกับคนแปลกหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่สนิทกันแล้วเนี่ย ก็จะชอบพูดพูดมากครับ เป็นคนพูดมาก
อยากเจอผีแบบไหน
อืม เจอแบบ เป็นๆเต็มเต็มตัวเลยได้ปะครับ แบบว่าไม่ต้องทำให้ตกใจอะเอาแบบว่ามาเหมือนคนปกติอะครับ
แล้วถ้าผีมาหรือเจอผีอย่างเงี้ยเราอยากทำอะไรกับเขาครับ
ก็อยากถามว่าเป็นผีไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ มันโอเคกว่าตอนเป็นคนไหม
คิดยังไงกับการศึกษาไทยครับ
เออจริงๆก็ว่ามันห่วยก็ไม่เชิงนะ คือบางเรื่องรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นกับการใช้ชีวิตของเรา แต่เขาก็ยังจะยัดใส่เข้ามาให้เราทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เขาบอกว่าจะมีกฎกฎหมายใหม่มาคือจะให้เลิกเร็วขึ้นจากปกติเลิกสามโมงเป็นบ่ายสองนี่คิดว่ามันดีหรือว่าไม่ดี
คือถ้าเลิกแล้ว แล้วแบบมีกิจกรรมชมรมอย่างอื่นต่อเหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่ามันมันโอเคกว่านะไม่ใช่ว่าเลิกแล้วแล้วก็แบบแล้วแล้วกันก็ก็แบบมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาประมาณนั้นครับ